นี่เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยที่โปรตามาช่วย ทำไมแผลหายดีล่ะไม่รู้สึกเจ็บอะไรสักนิด เฮ้ยหิวจัง อ๋อไปหาอาหารดีกว่า เฮ้ยนั่นไงอาหาร งำงำงำ อร่อยจังเลย เฮ้ยเหมือนลืมอะไรสักอย่างตั้งมาเถอะ ไปหาผลไม้กินดีกว่า ดูดิ งำงำงำ อร่อยจังเลยเฮ้ยเหมือนลืมอะไรสักอย่าง เฮ้ยนั่นวัวใครน่ะ เฮ้ยหรือว่าเราไปนั่งคิดดูดีว่าเราลืมอะไร โอ้ยคิดไม่ออก เฮ้ย คิดไม่ออก ในดวงทองทวน ลองทวนความจำทรงจำดิ อ๋ออุ้ย อ๋อปืนหล่น เฮ้ย ไม่ใช่อ๋อคิดออกแล้วเราลืมเพื่อนนี่ว่าเพื่อนหายไป เฮ้ยเราว่าต้องไปช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนถูกตาตามสับไป เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยนั่นมันหมาพวกตาดำนี่นะ เฮ้ยดูสักมอมแมมเลยเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยอะไรนะ
แล้วก็โอเคแล้วก็บอกว่า แล้วก็ทีประตังก็บอกแล้วประตังก็บอกว่าช่วยด้วยช่วย
เฮ้ยเสียงใครเนี่ย เฮ้ยเสียงมันมาจากไหนนะเฮ้ยนั่นไงเพื่อน